ท่านอย่าไปตอบโต้เขานะให้เงียบไว้เขาจะว่าอะไรท่านก็เฉย มันไม่ใช่นะนะบางทีเขาใส่ร้ายเราถึงขนาดว่าเออไปไปรับเงินเข้ามาแล้วก็ให้มาจัดการให้มามันมันใส่ร้ายจนกระทั่งขนาดเนี้ย จะให้เฉยได้ยังไงนะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เฉยนะถ้าหากว่าเรื่องใดอ่ะมันไม่มันไม่เป็นความจริง ท่านต้องแก้ปัญหาท่านต้องชี้แจงว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร ท่านต้องนำความจริงออกมาพูด อ่าไม่ใช่ให้เฉยนะอันเนี้ยสำคัญนะชาวพุทธเราเนี่ย อ่ารู้สึกว่าจะเข้าใจเรื่องนี้ผิดนะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการตอบโต้กันไปตอบโต้กันมามันก็ไม่รู้จักจบจากสิ้นเนี่ยเขามองอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ถูกถ้าหากว่ามันมีการใส่ร้ายข้อมูลที่มันไม่จริงอ่ะ ผู้ที่ถูกพาดพิงอ่ะก็ควรจะมีสิทธิ์พูดว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรนะอย่างอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยอย่างอาตมาอย่างเงี้ยพูดถึงว่าเออเอาเงินมาถวาย อ่าแล้วก็ให้ไปจัดการอย่างเงี้ยซึ่งมันมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยนะเพราะฉะนั้นต้องชี้แจงว่าข้อเท็จจริงคืออะไรสังคมเขาจะได้รู้และเขาจะได้หยุดว่าที่เขาคิดเขาพูดเองอ่ะมันมโนขึ้นล้วนๆเลยนะไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลยนะหลักการอย่างแรกก็ก็เนี่ยต้องชี้แจงข้อเท็จจริงนะเราอย่าไป ปล่อยเลยแล้วก็เงียบนะเงียบเหมือนกับคณะสงฆ์นะบางทีคณะสงฆ์นี่ก็เงียบจนไม่รู้ว่าทำอะไรไปบ้างเนี่ยในในหลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะเนี่ยไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องของชาวพุทธนะพระพุทธเจ้าตรัสสอนเรื่องนี้ว่าถ้าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไร ต้องแก้ปัญหาเรื่องนั้นเนี่ยคือหลักการนะแล้วก็ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงว่าข้อเท็จจริงนั้นมันคืออะไรเมื่อเราชี้แจงข้อเท็จจริงตามสมควรแล้วตามหลักการหลักฐานที่มันมีอยู่ ประเด็นที่สองนะหลักที่สองก็คือ ให้เราพิจารณาในเรื่องของกรรม นะมันพูดเกินเลยกว่ากรรมไปไม่ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาจากกรรมนี่แหละนะว่าเราทำกรรมอะไรเอาไว้นะบางทีอาจจะไปกระทบเขาหรือเปล่านะอาจจะไปพูดพาดพิงใช้คำพูดวาจาที่มันรุนแรงพรุสวาจาหรือเสียดสีเขาไหมนะในตัวเราอ่ะได้ทำไหมถ้าหากว่าเราตัวเราเป็นผู้เริ่มนะเป็นผู้ทำมันก็เป็นเหตุผลที่ควรจะยอมรับใช่ไหมว่าเออเราก็มีส่วนนะทำให้ทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมนะมันก็ ต้องยอมรับก่อนว่าเออเราเป็นคนเริ่มแล้วก็เราเป็นคนใช้วาจาที่ไม่ถูกต้องไปเสียดสีไปเหน็บแนมไปด่าว่าทำให้เกิด สถานการณ์รุนแรงขึ้นมาจนกระทั่งถึงณปัจจุบันเนี่ยอันเนี้ยต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของกรรม นะเราต้องยอมรับให้ได้นะนอกจากนั้นนะเราก็ต้องรู้จักปล่อยวางได้ด้วยนะหลักการที่สามคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องปล่อยวางให้เป็น ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นะโลกธรรมแปดอย่างนะมีลาภเสื่อมลาภ นะมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์เนี่ยมันมีกับทุกคนนั่นแหละ นะพระพุทธเจ้าเองก็เจอนะเพราะฉะนั้นคนเราอ่ะยิ่งยิ่งมีชื่อเสียงยิ่งทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากๆมารก็จะตามมานะไม่รู้ ไม่รู้จักกันมาก่อนก็มาด่าก็มีด่าอย่างเดียวก็มีนะไม่เคยชมก็มีนะไม่รู้จะด่าไปทำไมแล้ว แล้วหลักการที่สามเอ่อที่สี่นี่ก็คือเราต้องยอม <coughs> ยอมรับว่าทุกวันนี้ นะสื่อโซเชียลซึ่งหลายท่านเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยซึ่งก็เหมือนกับว่า มาจับจ้องดูว่าช่องดังๆที่เขาพูดถึงเรื่องอะไรนะแล้วก็จะเอาไปทำคลิปนะอันนี้ก็มีส่วนทำให้เกิดการทะเลาะเกิดการวิวาทกันในสื่อโซเชียลนะแล้วก็ไม่ไม่จบง่ายๆเพราะอะไร ต่างคนก็ต่างทำช่องต่างคนก็มีรายได้มีผลประโยชน์แต่ว่าเราต้องไม่ลืมว่าเราอย่าไปเอาข้อที่มันเป็นเท็จมาพูดนะไม่อย่างนั้นน่ะมันจะกลายเป็นว่าเราใส่ร้ายเราไปสร้างกรรมสร้างบาปกรรมให้ ชาวพุทธหรือคนอื่นๆเขามาร่วมผสมลงด้วยนะอันนี้ก็เป็นการสร้างบาปกรรมแก่ตัวเราเองนั่นแหละ นะดังนั้นสามหลักการสี่หลักการเนี่ยมันจะช่วยได้นะเรื่องของข้อเท็จจริงก็ต้องชี้แจงนะในเรื่องของการที่จะไปตอบโต้อะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มองว่ามันเป็นเรื่องของกรรมไหมเราเป็นผู้เริ่มหรือเปล่าหรือเรามีส่วนร่วมในเรื่องนั้นเราทำไม่ถูกหรือเปล่าและเขาทำไม่ถูกอะไรยังไงนะในเรื่องหลักของการวางใจ ว่าเราจะวางใจยังไงนะอย่างเช่นพระพุทธเจ้าระดับพระพุทธเจ้ายังมี นะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขทุกข์ก็มีแล้วต้องเข้าใจด้วยว่าโลกณปัจจุบันเนี่ย มันสังคมออนไลน์ คนสิงอยู่ในสังคมออนไลน์นี่เยอะแล้วก็สร้างวาทกรรมทะเลาะกันนะแล้วก็สร้างรายได้จากอันนี้ด้วยนะ สร้างรายได้มีมี มีเงินมีทองจากตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่องต่างๆเกิดขึ้นโดยเอาการทะเลาะของหลายๆคนมามาขยายผลต่อซึ่งอันเนี้ยก็ต้อง พยายามอย่าใช้คำที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะไม่ใช่ความจริงแล้วก็ไป ไปดันไปทำให้มันรุนแรงขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ไม่อย่างนั้นสังคมเรามันก็จะไม่น่าอยู่นะด้วยหลักการสี่หลักการเนี่ยคิดว่าน่าจะแก้ปัญหาได้นะเจริญพร อ่าคุณแพรรี่
ค่ะถ้ามุมหนูนะหนูก็มองสองส่วนนะคะว่ามีหนูสรุปเอาจากที่พระอาจารย์พูดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าหนูก็เห็นตรงกับพระอาจารย์ว่าก็จัดการโดยสองส่วนบางเรื่องที่ควรจัดการก็จัดการและหนูว่าอาจารย์เบียร์ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ได้ดีว่าบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าอันนี้เราจำเป็นต้องทำอะไรเพื่อการปกป้องตัวเองบ้างเช่นชี้แจงก็ชี้แจงแล้วแต่ยังมีการพูดว่าร้ายไม่หยุดโดยเฉพาะในเรื่องที่มันทำให้เราเสียหายมากนะคะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นไม่เป็นธรรมกับเราแล้วก็ปกป้องขอการอารักขาจากบ้านเมืองก็เช่นเราก็ก็ดำเนินคดีไปนะครับปกป้องตัวเราชี้แจงแล้วยังไม่หยุดยังใส่ร้ายไม่หยุดก็ใช้วิธีการในการที่อ่างั้นเราก็พึ่งศาลแล้วการให้ศาลสถิตยุติธรรมท่านช่วยเราอ่าแล้วว่าในบางในอันนี้ก็คือส่วนแรกในส่วนที่เป็นเรื่องของว่าเราจะจัดการแล้วก็จัดการไปในส่วนนี้ไอ้บางเรื่องที่มันเป็นเรื่องยิบยิบย่อยย่อยเช่นคำใช้คำพรุสวาทด่าทอเราอ่าหรือบางทีก็อ่า ตัดต่อรูปเราหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูจะไม่ค่อยรู้สึกว่าอันนี้จะไม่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 ค่อยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ซีเรียสที่ต้องจัดการอะไรก็ปล่อยปล่อยไปเราวิพากษ์วิจารณ์ได้เขาวิพากษ์วิจารณ์เราในขอบเขตนะคะและยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นการวิจารณ์ในสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นนะหนูจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบ แฟร์ๆกันเลยคือถ้าเราสามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ได้คนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดได้เหมือนกันหนึ่งคนหนึ่งปากหนึ่งคนหนึ่งเสียงทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้แสดงความคิดเห็นถ้าเป็นการโต้แย้งกันในเรื่องของหลักการหนูจะไม่รู้สึกว่าหนูจะต้องไปควรไปควรดำเนินการอะไรกับเรื่องนี้ก็ให้สิทธิ์คนอื่นในในทางที่เขาควรจะได้พูดบ้างและอาจารย์วัฒนาก็พูดดีเรื่องของโลกธรรมหลักการมงคลข้อหนึ่งของการใช้ชีวิตนะคะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยสนกปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลมุตตมัง คนที่ใจถูกโลกธรรมแตะต้องแล้วยังเกษมอยู่ได้ไม่เศร้าโศกเสียใจ มีความสุขเกษมอยู่ได้นั่นคือมงคลสำหรับชีวิตและเราจะมีมงคลในชีวิตข้อนี้ได้มันมีอยู่ทางเดียวคือเราต้องผ่านการทดสอบบททดสอบบทพิสูจน์ยิ่งเราบอกว่าเราเป็นคนปฏิบัติธรรมเราเป็นคนกล่าวธรรมฉะนั้นมีทางเดียวที่เราจะต้องเราจะต้องทดสอบความมีธรรมในตัวเองอะถ้าพระเจ้าบอกว่าธัมโมหเวรคติธรรมจาริงจะไม่ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมทีนี้มันก็เป็นบททดสอบเราแล้วว่าเราเป็นผู้ประพฤติธรรมจริงหรือเปล่าเรามีธรรมมากพอที่เราจะสามารถทนต่อโลกธรรมได้ไหม แต่ถ้าเราเราทนโลกธรรมไม่ได้ก็แสดงว่าจิตเราก็ไม่เกษมจิตเราก็ยังเศร้าโศกอยู่จิตเราก็ไม่มีความสุขเพียงเพราะว่า คนนินทาถึงตัวเรา นะแล้วเราก็ไม่ใช่ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าอ่ะพระพุทธเจ้าขนาดอาจารย์วนาพูดถูกต้องมากเลยคือขนาดพระพุทธเจ้าเองยังเลี่ยงโลกธรรมไม่ได้ไม่มีใครเลี่ยงโลกธรรมพ้นนะคะใครที่อยู่บนโลกต้องเจอโลกธรรมทุกคนธรรมที่เป็นฝ่ายเจริญและไม่เจริญต้องเกิดขึ้นในชีวิตของคนทุกคนแต่ใครจะสามารถจัดการได้ผ่านมันไปได้อันนี้มันอยู่ที่การฝึกฝนและว่าคุณมีธรรมมากพอหรือเปล่าพระเจ้าเปรียบตัวเองเหมือนช้างตัวอย่างลงสู่สงครามใช่ไหมคะตอนที่นางมาคันธิยาจ้างคนไปด่า ด่าเจ็บแสบมากนะคะแสบหูมากด่าถึงขั้นว่าเป็นสัตว์นรกอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนด่าขนาดเนี้ยแล้วพระอานนท์ฟังพระอานนท์ยังรู้สึกว่าทนไม่ได้ฟังไม่ได้คำมัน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 เจ็บแสบทารุณเกินแต่ทำไมพระพุทธเจ้ายังนิ่งเฉยยังออกรับบิณฑบาตเฉยไม่สนใจอะอยากด่าก็ด่าไปพระพุทธเจ้าบอกว่าพระเจ้าก็เลยบอกพระอานนท์ว่า ท่านน่ะเปรียบเหมือนช้างตัวหยั่งลงสู่สงครามฉะนั้นการอดทนต่อลูกศรหอกหอกคือปากมันร้ายกว่าหอกคืออะไรทั้งหมดนะคะการอดทนต่อหอกที่มันจะมาจากทิศทั้งแปดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรง เพราะท่านมีหน้าที่จะต้องทำศึกถ้าเป็นช้างตัวหยั่งลงสู่สงครามคือมีหน้าที่ทำศึกแต่หน้าที่ของพระเจ้าคืออะไรประกาศพระธรรมคำสอนท่านก็เปรียบตัวเองเหมือนช้างตัวหยั่งลงสู่สงครามแต่สงครามของท่านคือสงสงครามท่านคือการประกาศพระธรรมคำสอน ฉะนั้นถ้าเราจะรับบทเป็นผู้ประกาศพระธรรมคำสอนในฐานะที่เป็นสาวกหรือเป็นพุทธบริษัทอะไรเราก็ต้องดำเนินรอยตามพระพุทธเจ้าเราก็ต้องมองตัวเองว่าเราก็คือช้างตัวหยั่งลงสู่สงครามก็ต้องอดทนแต่เป็นช้างที่ฝึกดีแล้วช้างป่ากับช้างในสงครามมันไม่เหมือนกันนะคะถ้าเป็นช้างป่าที่ไม่ฝึกมันได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยมันพุ่งชนแล้วเพราะมันไม่เคยฝึก มันทนไม่ได้มันทนหอกทนดาบไม่ได้หรอกอย่าว่าแต่หอกแต่ดาบเลยอะไรไปใกล้มันนิดนึงเนี่ยมันมันก็วิ่งใส่แล้วมันวิ่งแจ้นใส่แล้วแต่ช้างตัวอย่างลงสู่สงครามมันไม่วิ่งเพราะว่ามันชินต่อเสียงมันชินต่อคมหอกคมดาบเสียงกองเสียงอะไรที่มันอยู่ในสงครามเสียงอึกระทึกคึกโครมเพราะมันฝึกดีแล้วมันเป็นช้างอาชาใน เนี่ยเราก็ต้อง <laughs> เราไม่มีทางเดียวเราก็ต้องเป็นแบบพระเจ้ามาอาจารย์พุทธทาสเขาบอกว่าถ้ามีคนไปถามถามอาจารย์พุทธทาสว่าถ้ามีคนมาด่าเราทำไงครับอาจารย์อาจารย์พุทธทาสบอกว่าอ่ะก็สิ่งที่ถ้าสิ่งที่เขาด่าเป็นเรื่องจริงก็ไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรก็เพราะมันเป็นเรื่องจริง หรือคำที่เขาด่าไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่ต้องทำอะไรอีกอยู่ดีแหละเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง
อืม
จะไม่ต้องไปทำอะไรกับมันล่ะไอ้ด่าไปก็ด่าสิก็ไม่ต้องไปทำอะไรก็ไม่ต้องทำแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงก็ยอมรับก็ยอมรับว่าสิ่งที่เขาด่ามันเป็นเรื่องจริงเมื่อไหร่ถ้าจริงเรื่องจริงก็แค่ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่ถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ก็แค่นั้นแหละไม่งั้นอยู่ไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์เรายิ่งเราอยู่ในฐานะที่เราเป็น เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อการชักจูงความคิดของผู้คนนะอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นฐานเลย ที่เราจะต้องจะต้องจะต้องรับให้ได้ในในบทบาทในมิติที่ที่ จะต้องมีเรื่องพวกนี้คำค่อนแคะคำคำค่อนแคะคำพูดว่าร้ายคำอะไรอย่างหนูเนี่ยหนูมันจะไม่รู้สึกอันนี้เลยนะถ้ายิ่งเป็นคำไม่จริงอ่ะหนูรู้สึกว่าพูดพูดไปเถอะ
อืม
มันก็เหมือนมันก็เหมือนซัดแกลบไปในที่ทวนลมใช่ไหมคะอาจารย์เราเรียนธรรมบทมา
อืมอืม
พระเจ้าเปรียบเหมือนคนว่าร้ายเราเปรียบเหมือนคนที่มันซัดแกลบไปในที่ทวนลมอ่ะมันจะไปมันจะไปโดนคนที่มันอยากซัดไปใส่ได้ไงสุดท้ายแกลบมันก็ตกใส่หน้ามันเองเพราะว่ามันซัดไปในที่ในที่ทวนลมไงมึงยิ่งซัดมามันก็ไม่ถูกกูอ่ะมันก็ไม่ถูกกูอ่ะก็เพราะว่ากูไม่ได้ทำมันไม่ใช่ความจริงไง
อืม อืม
เออ ใช่ไหมอาจารย์พุทธทาสถึงบอกว่าได้ดีเพราะถูกด่าไงอาจารย์พุทธทาสบอกว่าได้ดีเพราะถูกด่ามันหน้าหัวอาจารย์พุทธทาสเคยเขียนกลอนไว้ลองไปอ่านดูนะเออหนูก็เอาแนวอาจารย์พุทธทาสมานี่แหละบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไรแต่ที่สำคัญคือเราต้องเป็นผู้ประพฤติธรรมที่แท้จริงแค่นั้นเองคือเราต้องบริสุทธิ์สะอาดเหมือนมีคนมาถามหนูล่าสุดหนูไปคุยกับรายการในการรายการปอนออนแอร์ฝากทุกคนไปดูด้วยนะคะก็มีมีตอนมีท่อนหนึ่งที่พูดถึงอาจารย์เบียร์อยู่เพราะว่าเจ้าปอนถามหนูว่า คิดยังไงกับเรื่องอาจารย์เบียร์สอนธรรมหนูก็บอกว่า อาจารย์เบียร์ก็ หนูบอกว่าในสังคมจำเป็นต้องมีคนอย่างอาจารย์เบียร์นั่นแหละแต่ว่าใดๆก็ตามแต่อาจารย์ก้าวมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วมันก็เป็นภาระเป็นหน้าที่ของอาจารย์ในการที่จะพิสูจน์ตัวเอง สังคมเขาก็ต้องซักฟอกอาจารย์แน่นอนเพราะอาจารย์ซักฟอกสังคมสังคมก็ต้องซักฟอกอาจารย์กลับถ้าอาจารย์เป็นเป็นบุคคลที่สะอาดเป็นบุคคลที่สว่างสะอาดอยู่แล้วอาจารย์ก็ไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องกลัวสังคมก็ก็ทำได้แค่ซักฟอกอาจารย์ให้สะอาดยิ่งขึ้นแค่นั้นเองสะอาดอยู่แล้วก็สะอาดยิ่งขึ้นของสะอาดคนมาซักฟอกมันมีแต่จะสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
ทองแท้ยังไงมันก็คือทองแท้นี่หนูไม่ได้อวยหรือชมอาจารย์แต่หนูบอกว่าอย่างนี้ทองแท้ยังไงมันก็คือทองแท้ยกเว้นว่าถ้าเราเป็นทองไม่แท้นั่นแหละ
อืม
อันนั่นแหละคือเราต้องกลัวถ้าเราเป็นวัวสันหลังหวะนั่นแหละเราต้องกลัวแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นวัวสันสันหลังหวะหรือเราไม่ใช่เป็นทองเป็นทองปลอมทองเคแล้วไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรค่ะหนูแค่รู้สึกว่าก็แล้วแต่ที่อยากพูดก็พูดไป
อืม
แค่นั้นเลย
สาธุสาธุอนุโมทนามากเลยก็ได้เวลาพอดีสามทุ่มเป๊ะ <laughs> อนุโมทนาขอบคุณกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มหาวัฒนาด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแพรรี่ด้วยที่อุตส่าห์สละเวลาในการมาแบ่งปันธรรมะในวันนี้ทำให้มันชีวิตมันง่ายคือเราเราเราจัดจัดรายการนี้เพราะเรารู้สึกว่าตื่นมาคุยเอ้ยไม่ใช่อะไรนะคนตื่นคุยเราอยากจะคุยในสิ่งที่เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกันเพื่อให้คนเนี่ยมีโอกาสในการได้ตื่นรู้ตื่นตัวแล้วก็ตื่นทำ ตามแนวตามแถวหลักคำสอนแล้วใช้ชีวิตให้มันง่ายง่ายที่สุดคือเราทุกคนมันมันใช้ชีวิตแบบยากอะยากลำบากในการใช้ชีวิตก็เลยอยากจะพยายามเชิญคนเข้ามาเพื่อที่จะให้คนเนี่ยมีโอกาสหยิบฉวยเอาธรรมะแบบง่ายๆมันจะได้เอาไปใช้ได้แบบง่ายๆเป็นธรรมะชั้นต้นที่ให้คนเนี่ยเริ่มต้นในการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็นำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็ขยับเข้าไปท่ามกลางขยับเข้าไปที่สุดเรื่อยๆมันก็จะเป็นการปูพื้นฐานสังคมให้ดียิ่งขึ้นไปซึ่งก็ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าธรรมะพุทธเจ้าในการนำมาศึกษาและลงมือปฏิบัติตามรายการนี้ก็จะมีต่อๆไปก็ฝากรายการ นี้ไว้ให้ทุกคนเนี่ยติดตามก็จะพยายามจะเชิญคนหลายๆคนเนี่ยมาพูดคุยมุมมองต่างๆแต่วันนี้พอดีจริงๆมีเชิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์น่าจะประชุมไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังก็อาจจะเชิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาใหม่เชิญ พระอาจารย์หรือเชิญคุณแพรรี่มาอีกในโอกาสต่อไปเดี๋ยวจัดตารางว่าตอนนี้ก็จะมีการวางตารางไว้ใครว่างตรงไหนก็เอาจับมาปกติก็จะมีสี่คนแล้วก็นั่งคุยกันมันคุยสนุกสนานบ้างคุยสาระและความสนุกสนานต้องอยู่ในสาระเนื้อหาก็วันนี้ก็เป็นประโยชน์หลายคนก็พูดเลยว่าเป็นประโยชน์มากเลยฟังเพลินมากสองชั่วโมงคือผ่านไปเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ละวันก็ทุกคนจะได้มุมมองในแต่ละคนจากแต่ละคนอะไรเงี้ยหลายคนเนี่ยคือผมผ่านมาคือเหมือนแบบเดี่ยวไมโครโฟนเนาะทุกคนก็จะได้ในมุมของผมอะไรเงี้ยพอเวลามันมีมุมพระอาจารย์วัฒนามาก็รู้สึกว่าเออมันเป็นมุมที่แบบว่าเรายังคิดไม่ทันมุมคุณแพรรี่อย่างเงี้ยก็เออเป็นเป็นมุมที่แบบว่าเราก็รู้นะแต่บางทีเราก็ลืมที่จะพูดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณแพรรี่ออกมาพูดแล้วมันพูดได้จับใจพระอาจารย์มหาวัฒนาพูดแล้วมันก็แบบระลึกนึกถึงธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วสามารถนำไปปฏิบัติได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นมุมที่ดีมากอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้เอามาต่อยอดต่อฐานแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการต่อยอดต่อฐานต่อไปก็ต้องขอกราบ ขอบพระคุณพระอาจารย์มหาวัฒนาแล้วก็ขอบคุณ
เรื่อง
พระอาจารย์ด้วยนะคะกราบ
คุณแพรรี่
สาธุ
อย่าง
นมัสการ
สาธุดีมากเลยประโยชน์
ยิ่งเลย อนุโมทนาด้วยนะครับสาธุ
ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่ให้พื้นที่ในการได้มาพูดคุยค่ะขอบคุณ
ยินดีไว้โอกาสหน้าขอขอเรียนเชิญอีกนะ
ดีดีสาธุ
ได้ค่ะ
อ่าดีดียินดีมากเลยนะวัน
อนุโมทนาขอบคุณ ครับครับ
กราบนมัสการลาพระอาจารย์นะคะแล้วก็กราบสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
นี้คนดูเป็น อ่าจะเจริญพรสาธุ
อนมัสการลาครับ
สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านค่ะ